สวัสดีครับก็วันนี้มาดูผลการจับสลากนะครับฟุตบอล สโมสรยุโรปทั้ง 3 รายการนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับตอนนี้ก็มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศทั้ง 3 รายการแล้วนะครับก็มาดูที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฤดูกาล 2022 ถึง 2023 กันก่อนนะครับก็มีการจับสลากออกมาแล้วรอบนี้แน่นอนว่าทีมจากประเทศเดียวกันสามารถเจอกันได้แล้วทีมจากกลุ่มเดียวกันเจอกันได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมีแต่ทีมบิ๊กๆใหญ่ๆแน่นอนรอบนี้หนีกันไม่พ้นนะครับรอบนี้ก็จะมีทีมจาก อิตาลีเยอะที่สุดนะครับ3ทีม รองลงมาเป็นอังกฤษ2ทีมนะครับสเปน1ทีมเยอรมัน1ทีมแล้วก็โปรตุเกส1ทีมนะครับไม่มีทีมจาก ฝรั่งเศสหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับตกรอบไปหมดแล้วรอบนี้นะครับจับสลากมาคู่แรกก็ฮือฮาเลยนะครับเรอัลมาดริดจาก ลาลิก้าสเปนนะครับเจอกับเชลซีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่นี้เมื่อเคยเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับก็ปรากฏว่าต่างฝ่ายต่างบุกไปชนะคู่แข่งเนี่ย 3-1 ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ เล่นต่อเวลาแล้วก็เป็นเรอัลมาดริดที่ ชนะผ่านเข้ารอบไปได้ก่อนที่จะไปเป็นแชมป์ ในบั้นปลายด้วยนะครับ สำหรับมาดริดก็รอบที่ผ่านมานะโอ้โหเจอกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ ชนะได้ทั้ง2เกมเลยนะครับโดยเฉพาะเกมแรกที่บุกไปถล่มถึงแอนฟิลด์ 5-2 นะครับก็เป็นกุญแจสำคัญให้ทีมเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนเชลซี ช่วงหลังเริ่มฟอร์มกลับมาดีนะครับก็เอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์รวม 2-1 นะครับก็เข้ารอบมาแต่ว่าถ้าเทียบฟอร์มการปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาดริดก็ค่อนข้างจะเหนือกว่านะเพราะว่าเชลซีเนี่ยก็ในลีกผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นฟุตบอลถ้วย2นัด ก็ยังถือว่ามีลุ้นนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่สถิติเจอกับมาดริดค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าเจอกัน7ครั้งแพ้แค่ครั้งเดียวเอง ก็ต้องมาดูว่ายุคของพอตเตอร์นะเจอกับอันเชลติที่มาเจอเชลซีทีมเก่าด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับก็ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเต็งหนึ่งของรายการในตอนนี้นะครับจับไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็ถือว่าโหอย่างหนักเลยนะครับ แมนซิตี้รอบที่แล้วเจอทีมเยอรมันเหมือนกันนะเจอแอร์เบไลซิกแล้วก็ ถล่มไป 8-1 นะครับด้วยสกอร์รวมนะครับถือว่าท่วมท้นนะ ส่วนบาเยิร์นก็เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะแล้วก็ชนะด้วยสกอร์รวม 3-0 นะครับคลีนชีทเลย2นัดนะครับ คู่นี้ก็ถือว่ามาเจอกันเนี่ยโอ้โหเดายาก นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือของแมนซิตี้ก็เจอทีมเก่าด้วย นะครับบาเยิร์นมิวนิกเคยคุม ก่อนที่จะมาคุมเรือใบสีฟ้านะครับส่วนอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือเจากันเซโลนะครับ แบ็คของ บาเยิร์นมิวนิกที่ยืมมาจากแมนซิตี้เนี่ยจะสามารถลงเล่นเกมนี้ได้ไหมนะครับก็เป็นคำถามเกิดขึ้นมาก็ดูจากกฎแล้ว ไม่ได้มีข้อห้ามนะครับเจ้ากันเซโลสามารถลงเจอกับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างแมนซิตี้ได้นะครับอยู่ที่ว่าบาเยิร์นจะส่งลงหรือเปล่า สายบนนี้นะครับก็ผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดกับเชลซีก็จะมาเจอกับ ผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนสายล่างบ้างนะครับโดยเอซีมิลานนะครับจะ ทำศึกสายเลือดนะครับเจอกับนาโปลีนะครับก็เอซีมิลานเนี่ยเป็นแชมป์เซเรียอาเมื่อปีที่แล้วนะส่วนนาโปลีตอนนี้ นำจ่าฝูงอยู่นะครับเรียกว่าเป็นว่าที่แชมป์เลยว่าปีนี้ ผลงานโดดเด่นจริงๆนะมิลานก็รอบที่แล้วผ่านสเปอร์มาได้นะครับชนะด้วยสกอร์รวม 1-0 นะครับส่วนนาโปลีก็เอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตท่วมท้นเลยนะครับ สกอร์รวม 5-0 นะครับเทียบฟอร์มตอนนี้ต้องบอกว่านาโปลีโหดจริงๆนะ ก็แน่นอนว่าคู่นี้จะมีทีมจากอิตาลีเข้ารอบรองแน่นอนอย่างน้อย1ทีมนะครับส่วนคู่สุดท้ายเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานจากกันโชเซเรียอิตาลีนะครับเบนฟิก้ารอบที่แล้วก็เอาชนะคลับบรูซแบบไม่ยากนะ สกอร์รวม 7-1 ส่วนอินเตอร์เนี่ยเจอทีมโปรตุเกสเหมือนกันนะครับก็เฉือนปอร์โต้มาด้วยสกอร์รวม 1-0 นะครับ ก็คู่นี้ผมมองว่าสูสีนะครับเบนฟิก้าเองเป็นขาประจำอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นอินเตอร์ เจอกับเบนฟิก้าเนี่ยไม่ง่ายแน่นอนนะแม้ว่าดูชื่อชั้นแล้วอาจจะเป็นการจับฉลากที่ค่อนข้างดีแต่ว่า ไม่ง่ายครับไม่ง่ายคู่นี้ ก็ผู้ชนะระหว่างคู่มิลานกับนาโปลีก็จะไปเจอกับเบนฟิก้ากับหรืออินเตอร์นะครับก็อาจจะออกได้หลายหน้านะ อาจจะเป็นศึกมิลานดับเบิลแมตช์ก็ได้เอซีมิลานไปเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ แต่ถ้าผมดูฟอร์มจากสี่ทีมนี้นะส่วนตัวผมมองว่านาโปลี มีโอกาสถึงชิงเหมือนกันนะครับปีนี้มาดีจริงๆนะ โดยเลกแรกนะครับจะเล่นกันวันที่11แล้วก็12เมษายนนะครับแล้วก็ เลกที่2วันที่18ถึง19เมษายนนะครับ สำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้เต็ง1เขายังยกให้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแม้ว่า จะเจอของแข็งก็ตามนะครับส่วนเต็ง2ตอนนี้กลายเป็นนาโปลีนะครับอย่างที่ผมบอกเลยก็คือ ปีนี้เขาฟอร์มดีแล้วก็ดูจากการแบ่งสายเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะดีกว่า ทุกทีมในสายล่างนะครับส่วนเต็ง3เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะฮะที่เจอกับแมนซิตี้ นะครับเต็ง4นะครับเป็นแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดนะครับเพราะว่าก็เจองานยากอยู่นะครับเจอเชลซีแล้วก็เต็ง5เป็นอินเตอร์มิลานนะครับเต็ง6เบนฟิก้าเต็ง7เชลซีแล้วก็เต็งบ๊วยเป็นเอซีมิลานนะครับ มาดูฟุตบอลยูโรป้าลีกกันบ้างนะครับยูโรป้าลีกนี่ก็ปีนี้ทีม ยักษ์นะครับหล่นมาเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ จับสลากออกมานะครับ เต็ง1นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจับไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญของถ้วยนี้นะเซบีย่าจากสเปน นะครับก็เท่ากับว่าแมนยูเนี่ยจับเจอทีมจากสเปนทุกรอบเลยนะครับ รอบแรกเจอเรอัลโซเซียดัด นะครับรอบเพลย์ออฟเจอกับบาร์เซโลนา นะครับแล้วก็รอบ16ทีมเจอกับเรอัลเบติสแล้วก็รอบนี้มาเจอเซบีย่านะครับ ซึ่งแมนยูเคยแพ้เซบีย่าตกรอบด้วยนะ ในช่วงที่ยุคของโอเลกุน่าโซชา นะครับแล้วก็เซบีย่าเข้าไปเป็นแชมป์นะครับ ก็ก่อนจับสลากเนี่ยเอริกเทนฮากนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าให้เลือกได้นะไม่อยากเจอเซบีย่านะครับเพราะ เซบีย่าเนี่ยถึงแม้ว่าในลีกผลงานปีนี้จะแย่นะครับแต่ว่า กับการเล่นถ้วยนี้เขาเชี่ยวชาญมากๆขนาดเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วยังตกรอบมาป้องกันแชมป์ถ้วยนี้เลยคิดดูแล้วกันนะครับเอาล่ะแต่ว่าพอมาปีนี้ดูจากฟอร์มแมนยูแล้วผมว่าสู้ได้นะ เพราะเซบีย่าปีนี้ไม่แกร่งเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเก่งกับถ้วยนี้จริงๆนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับจับไปเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ยูเวนตุสรอบที่แล้วก็ผ่านไฟบวกแบบไม่ยากนะสกอร์รวม 3-0 ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยนะครับเอาชนะจุดโทษอาร์เซนอลนะครับทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเข้ารอบมาได้ นะครับก็ถือว่ายูเวนตุสผมว่าไม่ง่ายนะเพราะว่าปีนี้ยูเวนตุสเองก็ ไม่ได้แกร่งมากขนาดนั้นเจอสปอร์ติ้งที่อาร์เซนอลยังเอาไม่ลงเนี่ยก็ งานยากแน่นอนนะครับเกมนี้มีโอกาสเข้ารอบทั้งคู่นะครับคู่ที่3ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจากเยอรมันเจอทีมที่น่าจะอ่อนที่สุดของรอบนี้นะครับยูนิโอนแซงจิลัวจากเบลเยียม นะครับเลเวอร์ก็คุมทัพโดยซาบิอลอนโซนะครับรอบที่แล้วก็ผ่านเฟเรนวารอสแบบสบายเลย 4-0 นะครับรอบนี้จับฉลากก็เจองานง่ายอีก นะครับมีโอกาสทะลุไปถึงรอบรองเหมือนกันนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเฟเยนอร์ดนะครับจากเนเธอร์แลนด์เจอกับโรม่าจาก อิตาลีนะฮะก็คู่นี้เป็นคู่ชิงฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็เป็นโรม่าที่ได้แชมป์ไป นะครับครั้งนี้ได้รีแมตช์กันอีกครั้งนะครับเฟเยนูร์ดนี่ก็ รอบที่แล้วโชว์โหดเลยถล่มชัคตาร์โดเนตไป 8-2 นะครับ ส่วนโรม่าเนี่ยก็เอาชนะ เรอัลโซเซดัดได้ 2-0 นะครับก็ถือว่าโหโรม่าของโชเซ่มูรินโญ่ เขาก็เก่งในเรื่องการคุมบอลถ้วยจริงๆนะครับพาโรม่า เข้ารอบลึกมาอีกแล้วนะครับ ก็ส่วนรอบต่อไปนะครับ คู่ของแมนยูกับเซบีย่าเนี่ยผู้ชนะจะไปเจอกับคู่ของยูเวนตุสแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับส่วนอีกสายหนึ่งนะฮะผู้ชนะของเลเวอร์คูเซ่นกับยูโนเซนจิลัวจะไปเจอกับ ผู้ชนะของเฟเยนูร์ดแล้วก็โรม่า นะครับโอ้โหดูไปดูมาโรม่า ก็มีสิทธิ์จะเข้าชิงฟุตบอลยุโรปเป็นปีที่2ติดต่อกันเหมือนกันนะครับ ถ้าแบ่งสายกันแบบนี้นะส่วนแมนยูก็อาจจะหนักหน่อยนะสมมุติผ่านเซบีย่าก็ยังมีพวกยูเวนตุสสปอร์ติ้งลิสบอนอีกนะครับ มาดูทีมเต็งแชมป์ของยูโรปาลีกนะครับเต็งหนึ่งตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเพราะว่าปีนี้ฟอร์มดีขึ้นเยอะเลยนะครับเต็ง2เขาให้เป็นยูเวนตุสนะครับจากอิตาลีนะครับเต็ง3ก็เป็นโรม่านะที่มีเจ้าพ่อบอลถ้วยอย่างโชเซ่มูรินโญ่ เต็ง4เป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับเพราะว่าก็อยู่สาย ล่างที่ไม่ได้หนักมากแล้วก็เต็ง5เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับส่วนแชมป์เก่าเซบีย่าปีนี้ฟอร์มไม่ดีตกเป็นเต็ง6นะครับ เต็ง7เฟเยนอร์ดแล้วก็เต็งบ๊วยเป็นยูนิโอแซงจิลัวมาดูถ้วยสุดท้ายนะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นะครับถ้วยนี้ก็ปรากฏว่าทีมจากเบลเยียมเข้ามา2เลยนะครับ แล้วก็มีโปแลนด์1อิตาลี1อังกฤษ1เนเธอร์แลนด์1สวิตเซอร์แลนด์1แล้วก็ฝรั่งเศส1นะครับก็ถือว่า3ถ้วยเนี่ยทีมจากอิตาลีเข้ารอบเยอะมากนะครับก็จับสลากออกมานะครับสำหรับถ้วยนี้นะครับคู่แรกก็เป็นเลชพอสนันนะครับจากโปแลนด์เจอกับฟิออเรนติน่าจากอิตาลีนะครับ เกนจากเบลเยียมนะครับจับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจากอังกฤษนะครับก็ถือว่าเวสต์แฮมผมว่าผ่านได้นะฮะมีลุ้นผ่านไปได้เลย นะครับคู่ที่3อันเดอร์เลชนะครับ จับเจอกับเอเซอักมานะครับแล้วก็คู่ที่ 4 บาเซิลจากสวิตจับเจอกับนีสจากฝรั่งเศสนะครับบอลยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยจะเตะวันเดียวกันนะครับเลกแรก 13 เมษายนนะวันสงกรานต์แล้วก็เลก 2 20 เมษายนนะครับ ทีมเต็งของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกปีนี้เต็งหนึ่ง เขายกให้เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วนะครับ แม้ว่าในลีกตอนนี้หนีตกชั้นอยู่ นะครับแต่ว่าฟอร์มในบอลถ้วยรายการนี้เนี่ยเวสต์แฮม ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับยกให้เป็นเต็งหนึ่งเต็ง2เป็นฟิออเรนติน่า นะครับจากอิตาลีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมใหญ่เต็ง3เป็นนิสนะครับจากฝรั่งเศส4เป็นเอซีอักมานะครับเต็ง5เป็นอันเดอร์เลช เต็ง6บาเซิลเต็ง7เลชพอตนันแล้วก็เต็งบ๊วยเป็นเกน นี่คือการจับสลากทั้งหมด3ถ้วยนะครับของฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับเริ่มเตะ กันรอบต่อไปก็จะเป็นช่วง แถวๆสงกรานต์นะครับ มาดูกันว่าแต่ละทีมจะเข้ารอบกันตามคาดหรือเปล่านะครับสำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ